สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวปารีส
ปารีส
<laughs>
ปารีส เชงซัมเมง
เห็นไหมปารีสเห็นหรือยัง นี่ เราอยู่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดพัทยานะคะ วันนี้เราจะมาตามหาบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกอ่ะ เอาไทยก่อน
ยาวที่สุดในไทยก่อนดีกว่านะ
ไปดู นี่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด
นี่ขึ้นเลย นี่
มา
เจอแล้ว
เราจะขึ้นเลยนะคะโตเกียว ยาวจริงไรจริง อุ้ย
รวบเลย
รวบกี่ชั้นนะคะ
ที่
รวบกี่ชั้นพ่อ สี่ชั้นเลยปะ นี่ยาวจริง พี่โม บ๊ายบาย
นี่
ด้านนี้ค่ะ ด้านขวาค่ะ
ไปโตเกียวเลยนู่น
เออ ไปโตเกียวกันเนี่ย
นี่เราเราอยู่ข้างล่างเมื่อกี้อยู่ฝั่งเสเอาอยู่ปารีส
ใช่ ข้างบนไอ้ข้างล่างสุดคือปารีส นี่เรากำลังไปโตเกียว เราก็เลยต้องเดินทางยาวมาก
อืม สองชั่วโมง
โอ้ ใช้เวลาขึ้น บันไดเลื่อนกว่าหนึ่งนาทีแล้วยังไม่ถึงเลย
ดูดูว่ากี่นาทีนะ ใช้ระยะเวลา
โอ้ลงไปข้างล่างก็โอ้โหยาวมาเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลยหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว <laughs> ใกล้จะถึงแล้วโตเกียว
ถึงญี่ปุ่นแล้วลูก โอ้
โตเกียว
ญี่ปุ่นจริงเว้ย
นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นโหมดความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แล้ว
นี่
ตอนนี้เราเราถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะทุกคน
เราถึงญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
เราก็จะไปไปกิน
เรามาจาก ปารีสแล้วเราก็มาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วค่ะ อ่า เรามาเราข้ามทวีป
ทัวร์จากปารีสมาญี่ปุ่น
และนี่เราจากนี่เดี๋ยวญี่ปุ่นไปไหนต่อเนี่ย
เออเห็นไหม
ไปนู่นไปซานฟรานซิสโกอ้าว
อ๋อ
ซานฟรานเอาหรือว่าเราจะไปต่อบินต่อที่ไปซานฟรานต่อ
ไหนอะซานฟรานต้องขึ้นด้านนู้นน่ะ
นี
ด้าน่นู้นน่ะขึ้นยังไงอะ แล้วคุณขึ้นด้านลงได้ไงอะคุณต้องขึ้นด้านขึ้นดิ
เออใช่
เออ
เอาเบรกก่อน
เดี๋ยวเราขอเที่ยวญี่ปุ่นก่อน
จะญี่ปุ่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเบื่อแล้วแหละเราก็ไปซานฟรานต่อ
ไปซานฟราน
แล้วเราไปเจอกินไก่
ไก่กอและ
นีโอลีนในนีโอลีน
โอ
กอ้เละกอเละแหละ
ย ไก่กอและเด็ก
โอเค บ๊ายบาย
ข้ามสะพานป่ะพ่อ
ตอนนี้เราก็เที่ยว ญี่ปุ่นครบแล้ว เราจะเดินทางกันต่อจากญี่ปุ่นไป ซานฟราน
เธอเธอเจอหิมะหรือยังอ่ะ
เจอแล้วเมื่อกี้ครบแล้ว
หิมะนะ
นี่เราจะไปหาหิมะกินที่ ซานฟราน
<laughs> นี่ ออกจากสถานี
airport
โตเกียว
นี่ เราโตเกียวนี่โตเกียวเราจะไปซาน
เราจะไปซานฟราน แล้วระหว่างชั้นสองกับชั้นสามมันเป็นประเทศอะไรนะ เราข้ามมาเลยเมื่อกี้อะ แล้วลอนดอน
ลอนดอนอ่ะ เดี๋ยวค่อยกลับไปลอนดอนนะ ตอนนี้เราจะไปซานฟรานก่อน ซานฟราน
ซานฟรานซิสเตอร์
ซิสเตอร์ที่เขาขายวิทยุ แม่บินไม่นานเองนะ
บินเร็วตรงนี้บินเร็ว โอเค ถึงซานฟรานแล้ว